สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับผมกีกิรติและ EX Entertainment Xpress ที่เราจะคัดข่าวเด่นเค้นข่าวฮอตมาเสิร์ฟด่วนแบบม้วนเดียวจบนะครับออกสตาร์ทข่าวแรกของเราในวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปอัปเดตอาการป่วยของตลกรุ่นใหญ่ดอนจมูกบานเห็นว่าล่าสุดอาการทรุดเพราะว่ามะเร็งตับระยะสุดท้ายครับ นายแพทย์ธนวัฒน์เต็งสิริโกมลแพทย์เจ้าของไข้เปิดเผยอาการล่าสุดของศิลปินตลกอาวุโสดอนจมูกบานวัย 69 ปีที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่หอพักผู้ป่วยโรงพยาบาลบางพลีว่าตอนนี้อาการทรุดลงกว่าเดิมครับคนไข้เกิดภาวะของเสียคั่งในร่างกายเพราะตับทำหน้าที่กำจัดของเสียร่วมกับไตการทำงานตับแย่ลงมีของเสียที่อยู่ในร่างกายเยอะจึงทำให้คนไข้เกิดอาการซึมสับสนส่วนแนวทางการรักษานั้นแพทย์เจ้าของไข้เผยว่าด้วยตัวโรคทั้งมะเร็งตับและตับแข็งที่อยู่ระยะสุดท้ายทำให้ต้องรักษาแบบประคับประคองไม่สามารถให้ยารักษาโรคตับแข็งได้เพราะกลัวว่าอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนจนอาจทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ครับ
ด้วยตัวโรคเนี่ยเราก็ยื้อได้แค่ ไม่นานนะครับด้วยตัวโรคมันคือมันค่อยๆเป็นมากขึ้นเรื่อยๆและกรณีของคุณดอนเนี่ยก็คือมีข้อจำกัดในการให้ยานะครับยาที่ใช้ในการแบบประทังอาการเรื่องของตับแข็งเนี่ย ของคุณดอนเนี่ยตอนนี้คือมันต้องหยุดเพราะว่าให้ไปแล้วมันมีภาวะแทรกซ้อนมีเกลือแร่ผิดปกติโพแทสเซียมขึ้นสูงก็เลยไม่สามารถให้ต่อได้จะไปทำการรักษาอย่างอื่นก็คงไม่ไหวด้วยสภาพร่างกายแบบนี้ การรักษาหลักๆก็คือการรักษาแบบประทังอาการนะครับก็คือจุดประสงค์ก็คือให้แกสบายที่สุด
ด้านลูกชายธนภพเพียรเกตวิทย์ก็เผยว่าทุกคนในครอบครัวเริ่มทำใจแล้วกับอาการป่วยของคุณพ่อแต่ยังไงตอนนี้ก็จะพยายามดูแลและรักษาคุณพ่อให้ดีที่สุดครับ ไงทางรายการก็ขอส่งกำลังใจให้กับอาดอนด้วยแล้วกันนะครับส่วนตอนนี้ปรับอารมณ์กันนิดนึงครับมาที่คุณพ่อป้ายแดงอย่างบี้ ธรรศภาคย์กันบ้างเห็นแววมาว่าตอนนี้เนี่ยตั้งชื่อจริงให้ลูกสาวได้แล้วและจะไปคุยด้วยนะฮะว่าเขาเนี่ยช่วยกุ๊บกิ๊บเลี้ยงลูกยังไงบ้างครับ คุณพ่อลูกอ่อนบี้ ธรรศภาคย์เปิดใจถึงการเลี้ยงน้องเป่าเปาลูกสาววัย 6 วันว่าเลี้ยงง่ายเพราะว่าลูกแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับแต่งานนี้เจ้าตัวก็เอ่ยปากชื่นชมศรีภรรยากุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่ต้องตื่นทุก2 ชั่วโมงเพื่อให้นมลูกขณะที่ตัวเขาเองครับพอเสร็จงานปุ๊บก็รีบกลับบ้านไปช่วยแบ่งเบาภาระเลี้ยงลูกจากสาวกุ๊บกิ๊บทันทีเพราะอยากให้ภรรยาได้พักบ้างครับนอกจากนี้ครับคุณพ่อหน้าตี๋เผยว่าตั้งชื่อจริงให้น้องเป่าเปาว่าพอลลีน่ามาจากภาษาสเปนแปลว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กซึ่งเป็นชื่อ1 ใน 10ที่พระที่ทั้งคู่นับถือเลือกให้ส่วนชื่อภาษาจีนนั้นยังไม่ลงตัวครับเพราะต้องให้ทางครอบครัวของหนุ่มบี้เป็นคนเลือกและคัดสรรให้ฮะ
ทั้งเป่าเปาเนี่ยทั้งพอลลีน่าเนี่ยก็เป็นความคิดที่ บี้กิฟคิดออกมาเหมือนมันอยู่ดีๆมันจะ แบบ ได้ยินชื่อนี้ก็รู้สึกว่าถูกชะตารู้สึกชอบนะฮะก็อยากจะให้ลูกเป็นแบบ มวยอินเตอร์ฮะ <laughs> เนาะทุกคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมแบบชื่อเป็นแบบฝรั่งจังเลยอะไรเพราะว่าเป่าเปาเนี่ยก็ความหมายแปลว่าตัวเล็กอีกความหมายหนึ่งก็แปลว่าสมบัตินะฮะซึ่งมันก็คล้องกันอยู่ซึ่งมันอยู่ด้วยกันพอลลีน่าชีก็พอดีครับ
ก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักนะครับยังไงก็ขอให้น้องเป่าเปาเลี้ยงง่ายแล้วก็โตไวๆละกันนะครับส่วนตอนนี้มาต่อกันที่สาวมารี เบิร์นเนอร์กันดีกว่าหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งกลับมาคราวนี้อึมขึ้นกว่าเดิมก็เลยต้องถามหน่อยฮะว่าไปทำอะไรมาครับ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งบ่ายเบี่ยงไม่ตอบอยู่นานนะครับสำหรับนักแสดงสาวลูกครึ่งมารี เบิร์นเนอร์ที่ล่าสุดถูกสื่อจ่อไมค์ยิงคำถามไปว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าเพราะว่าหน้าอกหน้าใจเนี่ยดูใหญ่ขึ้นแต่ในที่สุดก็ยอมรับนะครับว่าไปนอนขึ้นเขียงให้หมอ upsize มาจริงๆแต่ก็เสริมเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นสาเหตุที่ทำก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการแต่งตัวมากขึ้นซึ่งงานนี้คุณแม่และหวานใจอย่างโชแปงเลิศวริศก็ไฟเขียวให้เธอทั้งคู่ครับ
เพื่อความมั่นใจ
ตัดสินใจนานไหมคะมารี
นานมาก ตัดสินใจนานมาก เป็นปีๆ คือไม่เคยรู้สึกว่าอยากทำอะไร เลย แต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่แบบ มันเหมือนมันแบบเวลาผู้หญิงแต่งตัวเนี่ย มันก็ยากเหมือนกัน เพราะว่าทรง cutting ทุกอย่างมันมาเพื่อแบบมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตง่ายขึ้น ก็มีปรึกษาว่าแบบเออแบบมันจะน่ากลัวไหมมันจะแบบดูแย่ไหมหรืออะไรเงี้ย แต่เขาก็คิดว่าแบบถ้าทำให้เรามั่นใจก็ทำแต่ก็ทำในระดับที่แบบ แค่เพิ่มความมั่นใจ อะไรอย่างงี้
พอทำมาแล้วมั่นใจขนาดนี้นะครับเราก็ต้องถามต่อนะครับว่ามีโอกาสจะถ่ายแบบชุดว่ายน้ำหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยคงไม่ใช่นะครับเพราะว่าหุ่นยังไม่ firm พอครับขยับมาที่แป้ง อรจิราคนนี้ก็ต้องออกมาเคลียร์ข่าวเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ข่าวของเธอเองครับเป็นข่าวของเพื่อนซี้อย่างวุ้นเส้นวิริฒิพาพอดีมีคนเมาส์มาว่าวุ้นเส้นเนี่ยทะเลาะกับชาคริตอีกแล้วครับ ทันทีที่นักแสดงสาวขาวโอโม่แป้ง อรจิราโดนยิงคำถามถึงข่าวเมาที่ว่าเพื่อนสนิทอย่างวุ้นเส้นวิริฒิพากำลังมีปัญหากับสามีชาคริตแย้มนามหรือเปล่าสาวแป้งก็ยอมรับครับว่าก็มีบ้างตามประสาคนรักกันแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแต่เธอก็ออกปากชื่นชมสาววุ้นนะฮะว่าเป็นคนมีสติรับมือกับปัญหาที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีครับ
คุยกับพี่วุ้นตลอดก็จะรู้ว่าแบบอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นแต่ก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปมีแฟนก็ทะเลาะกับแฟนมีสามีก็ทะเลาะกับสามีมันก็เป็นไม่ทะเลาะกับคนของเราแล้วให้เราไปทะเลาะกับใครว่าพี่วุ้นเขาสตรองเขามีสติแล้วเขาก็แก้ปัญหาอะไรทุกอย่างได้อย่างฉลาดอันนี้ก็ต้องขอชมพี่สาวตัวเองนะก็เลยไม่ได้เป็นห่วงอะไรเขามากปรึกษาแป้งอะเนาะแป้งจะให้คำปรึกษาอะไรได้แป้งก็แค่บอกว่าใจเย็นๆแค่นั้นก็แบบคอยอยู่เป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศรออยู่สักครู่เดียวครับ
จะร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ จะร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้มส่งความสุขถึงใจกันและกันทั้งฉันและเธอ
มองไปถึงไหนก็เต็มไปด้วยปัญหามองมาตัวฉันก็มีไม่แพ้เช่นกันเป็นอย่างนี้ทุกวัน ไม่เบื่อหรอ
เดินไปตรงไหนก็เจอแต่อากาศร้อนจะกินจะนอนจะหนียังไงก็ร้อนเหมือนเดิม ต้องหาอะไรเพิ่มเติมให้มันคลายหัวใจ
จับมือกันเธอเองก็คิดเหมือนฉันใช่ไหมปล่อยหัวใจแล้วมากับฉัน
เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ เธอร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้มส่งความสุขถึงใจกันและกันทั้งฉันและเธอ
เดินไปตรงไหนก็เจอแต่อากาศร้อนจะกินจะนอนจะหนียังไงก็ร้อนเหมือนเดิมต้องหาอะไรเพิ่มเติมให้มันคลายหัวใจ
จับมือกันเธอเองก็คิดเหมือนฉันใช่ไหมปล่อยหัวใจแล้วมากับฉัน เธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ เธอร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้มส่งความสุขถึงใจกันและกันทั้งฉันและเธอเธอร้อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ
กลับมาช่วงนี้ครับไปที่บันเทิงฝั่งต่างประเทศนะครับพูดถึง Taylor Swift นะฮะหลังจากที่เปิดตัวว่ากำลังสานสัมพันธ์อยู่กับแฟนหนุ่มคนใหม่นะทอมฮิดเดิลตันเนี่ยก็ดูเหมือนว่าขยันโชว์หวานออกสื่อตลอดครับไปไหนมาไหนเนี่ยปาปารัสซี่ก็สามารถแชร์ภาพมาได้ตลอดนะฮะแล้วอย่างนี้แฟนเก่าอย่างเคลวินแฮร์ริสจะว่ายังไงล่ะครับ เว็บไซต์ Gossip TMZ รายงานว่าดีเจหนุ่มเคลวินแฮร์ริสถึงกับเป็นงงที่ความรักครั้งใหม่ของ Taylor Swift กับทอมฮิดเดิลตันรุดหน้าไปแบบก้าวกระโดดครับ เพราะว่าล่าสุดนะฮะก็มีภาพสาวเทเลอร์เนี่ยบินไปพบกับครอบครัวของทอมถึงประเทศอังกฤษ ทั้งที่ตอนคบกับเขามานานถึง 15 เดือนเทเลอร์ยังไม่เคยไปเจอพ่อแม่ของเขาเลยสักครั้งครับงานนี้จึงไม่แปลกใจนะฮะที่เคลวินอาจจะดูอารมณ์บ่ joy สักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าล่าสุดนะเขาก็ไปออกกำลังกายที่ยิมตามปกติ แต่พอถูกปาปารัสซี่ที่ตามไปเฝ้ายิงคำถามว่าเคลวินมีรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่าดีเจสุดฮอตวัย 32 ปีก็ขึ้นรถไปด้วยหน้าบูดๆก่อนจะออกรถ แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเขาดันลืมปิดประตูข้างหลังฝั่งผู้โดยสาร พอถอยรถประตูเนี่ยก็เลยไปชนเข้ากับกำแพง แต่โชคดีนะครับที่ไม่ได้แรงอะไร ถึงอย่างนั้นครับก็ทำเอาเคลวินหงุดหงิดเป็น2เท่า แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากขับรถหลบปาปารัสซี่ไปครับหลังจากนั้นไม่นานนะฮะเคลวินกลับลงข้อความใน Twitter ว่าเขาโมโหปาปารัสซี่มากที่ทำให้เขาขับรถทำประตูรถชนกับกำแพง แต่ก็เข้าใจนะครับว่าปาปารัสซี่เนี่ยทำงานของตัวเอง ดังนั้นเขาขอโทษก็แล้วกัน ดูเหมือนว่าโชคไม่ค่อยเข้าข้างเคลวินแฮร์ริสสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก่อนจะเลิกกับเทเลอร์สวิฟต์นะฮะเจ้าตัวเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุจนต้องยกเลิกโชว์ไปหลายรอบเลยครับ อีกหนึ่งคนที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีโชคเรื่องความรักนะครับ แต่รายนี้หนักกว่านะฮะสำหรับลิซ่ามารีเพรสลีย์เพราะว่าเตรียมฟ้องหย่าสามีนักดนตรีแล้วครับ เห็นทีว่าความรักของลูกสาวของราชาเพลง Rock and Roll ลิซ่า มารี เพรสลีย์วัย 48 ปี กับสามีนักกีตาร์ไมเคิลล็อกวูดวัย 55 ปีจะหมดอายุลงซะแล้วละครับ เพราะว่าล่าสุดลิซ่าได้ยื่นฟ้องหย่าไมเคิลในศาลที่นครลอสแองเจลิสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่แต่งงานอยู่กินกันมา 10 ปี และมีลูกสาวฝาแฝดวัย 7 ขวบครับ โดยลิซ่าอ้างเหตุผลในการฟ้องหย่าครั้งนี้ว่าเข้ากันไม่ได้ และได้แยกกันอยู่กับไมเคิลตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วด้วย พร้อมเรียกร้องสิทธิในการดูแลลูกทั้งสองคน โดยสามีสามารถมาเยี่ยมลูกได้ครับ ทั้งนี้แหล่งข่าวก็ได้เล่าให้สื่อ Gossip TMZ ซึ่งเปิดประเด็นข่าวรักล่มนี้ฟังว่าในเอกสารฟ้องหย่าครั้งนี้ครับลิซ่าไม่ได้ระบุเรื่องการแบ่งสินสมรสเลย เพราะเธอไม่ต้องการเงินของไมเคิลเลยแม้แต่น้อยครับ รวมถึงยังไม่มีการเรียกร้องค่าเลี้ยงดูตัวเอง และค่าเลี้ยงดูบุตรหลังหย่าขาดกันอีกด้วยลิซ่า มารี เพรสลีย์ครับแต่งงานกับไมเคิลล็อกวูดเมื่อเดือนมกราคมปี 2006 ซึ่งเป็นการแต่งงานครั้งที่ 4 ของลิซ่าหลังจากเคยแต่งงานกับแดนนี่คีโอและมีลูกด้วยกัน 2 คน ก่อนจะเข้าสู่ประตูวิวาห์กับราชาเพลงป๊อปไมเคิลแจ็คสันเมื่อปี 1994 และนักแสดงชื่อดังนิโคลัสเคจเมื่อปี 2002 ครับ ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาฮอตนะรู้ยังครับยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไม่จบนะฮะกรณี พุทธพุทธิชัยกับเรื่องการทำศัลยกรรมครับ
ฮอตนะ รู้ยัง
นักแสดงและดีเจหนุ่มพุทธพุทธิชัยก็ออกมาชี้แจงไปแล้วนะครับเรื่องที่มีภาพหลุดตัวเขาขึ้นเตียงให้คุณหมอกรีดตาที่โรงพยาบาลศัลยกรรมในเกาหลีซึ่งหนุ่มพุทธเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าไปแก้ไขชั้นตามาจริงพร้อมตัดพ้อด้วยความน้อยใจที่ตัวเขาพูดความจริงมาตลอดว่าหน้าตาเนี่ยได้ผ่านการทำศัลยกรรมมาจริงครับแต่หลายกระแสกลับบอกว่าไปทำคางทำจมูกเหลาหน้าหรือว่าหน้าห่อหุ้มไปด้วยพลาสติกมันทำให้ตัวเขาเครียดเสียใจแต่ก็ไปห้ามความคิดใครไม่ได้พร้อมกับยืนยันนะครับว่าถ้าเป็นการศัลยกรรมนั้นได้ทำแค่ตาอย่างเดียวเท่านั้นครับซึ่งทันทีที่ Facebook ของ NineEntertain แชร์คำพูดของหนุ่มพุทธไปนะฮะก็มีคนคลิกเข้ามาชมกว่า 700,000 คน และก็แชร์ต่อคำพูดนี้อีกกว่า 500 แชร์ครับรวมทั้งกระหน่ำคอมเมนต์กันอีกเพียบนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกไปในทางลบครับทำนองไม่เชื่อคำพูดว่าศัลยกรรมตาเพียงแค่อย่างเดียวหลายคนก็บอกนะครับว่าถ้ายอมรับตั้งแต่แรกเนี่ยก็จบแล้วนอกจากจะไม่มีใครว่าแล้วยังมีคนชมด้วยนะฮะว่าแมนๆยอมรับความจริงอีกคนก็บอกว่าพุทธไม่ได้โดนว่าเพราะศัลยกรรมหลอกแต่เพราะมีความสตรอเบอรี่เนี่ยแหละคือก่อนหน้านี้หนุ่มพุทธก็เคยบอกนะฮะว่าเป็นเพราะว่าเล่นกีฬาเพราะออกกำลังกายหน้าเลยเปลี่ยนบ้างงี้พอมาเจอหลักฐานจะๆกันแบบนี้ก็เลยเป็นที่วิจารณ์หนักเลยแต่ถึงอย่างนั้นก็มีหลายคนให้กำลังใจหนุ่มพุทธนะครับบอกว่าทำแล้วดีขึ้นไม่เดือดร้อนใครก็ทำไปเถอะสู้ๆนะพุทธ อันนี้ก็นานาจิตตังแล้วกันนะครับเป็นประจำครับคุณผู้ชมก่อนจากกันนะฮะเราก็มีตัวอย่างรายการดีๆทางช่อง 9 MCOT HD มาฝากกันวันนี้กับรายการพลพรรคนักปรุงครับ
สัปดาห์นี้นะครับ
รายการพลพรรคนักปรุงสัปดาห์นี้เชฟพลขอแนะนำเมนู Happy Dip เมนูเครื่องจิ้มชิมอร่อยที่เป็นได้ทั้งของคาวและของหวานจากไทยและเทศครับรวมถึงเครื่องจิ้มที่เชฟพลเขาพัฒนาขึ้นมาใหม่ฮะให้ได้ลิ้มลองแบบ Exclusive กับผู้ชมช่อง 9 MCOT HD ของเราเท่านั้นพลาดไม่ได้เลยนะครับกับรายการพลพรรคนักปรุงวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นี้ 10:30 นครับ ใครที่ชื่นชอบการทำอาหารก็ไม่ควรพลาดนะครับที่สำคัญคืนนี้รายการ Nine Entertain Night Live เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 55 นาทีรอติดตามให้ดีนะฮะมีข่าวแซ่บๆรอคุณผู้ชมอยู่อีกเพียบเลยนะครับส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ